สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับจากเวทีมวยราชดำเนิน ถ่ายทอดสดช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นฤทธิ์ไกรรบเฟียสปทุม พบกับทางด้านกำปั้นทองสวนอาหารปีกไม้ พิกัดน้ำหนัก 129 ปอนด์ คู่ที่2ก็จะเป็นทางด้านโปนสิทธิ์ไทยแลนด์พบกับทางด้านสีเพชรเล็กเกียรติเพชรเดชะพิกัดน้ำหนัก 127 ปอนด์ คู่ที่3คู่รองคู่เอกรายการนะครับรอบแรกนี้ก็จะเป็นทางด้าน เพชรเจ้าพระยาสจ.เปียกอุทัยพบกับทางด้านตำนานไทย หรือเจ้าชาญเดชพีเคแสนชัยมวยไทยยิมพิกัดน้ำหนัก 123 ปอนด์ และคู่เอกรายการวันนี้ก็จะเป็นเพชรแสนคมสสมหมายพบกับทางด้านอภิเดชเฟียสปทุมพิกัดน้ำหนัก 129 ปอนด์ นี่คือคู่มวยและน้ำหนักในวันนี้นะครับแฟนคลับก็ลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด @PK24 ลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับสิ่งดีที่ผมแนะนำ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ที่ตรงนี้ราคาเรทเปิดมากับวันโชค2วัน3วันเลยนะครับโดยเฉพาะช่อง7สีช่อง3อมน้อย และรายการศึกมวยวันนี่เปิดมาก่อนวันชกเป็นอาทิตย์เลย ทุกวันที่มีมวยก็จะมีราคาเลยหลังการชั่งน้ำหนัก เราเข้าไปจดเข้าไปดูข้อมูลไว้นำมาเปรียบเทียบกับราคาเรทก่อนมวยขึ้นชก เรทไหลต่อไหลรองไปทางไหนเราจะรู้เราจะด้วยตัวเองนะครับไม่มีใครหลอกเราได้และก็ที่ตรงนี้นะครับ ราคา100ละบาท200ละบาทเปิดให้เราได้ออกตัวบางทุนใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมัน การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นฤทธิ์ไกรรบตัวนี้หนักแรงเขาเกมกระดูกดีหน้าเสือดีเจอกับทางด้านกำปั้นทอง กำปั้นทองนี่หนักแรงอาวุธคม เรทเปิดอยู่ที่ใครต่อรองคู่นี้ ผมชอบไปที่กำปั้นทอง ส่วนอาหารปีกไม้วันนี้เป็นมวยที่น่ารองครับ คู่ที่2ครับโปนสิทธิ์ไทยแลนด์ตัวนี้สูงยาวอาวุธหนักแรง ส่วนสีเพชรเล็กนี่ประเภทเขาเกมหนักแรงกระดูกดี คู่นี้ผมชอบไปที่สีเพชรเล็กนะครับเขาเกมหนักแรง ความเป็นมวยดูดีกว่าไม่ไปแลกไม่ไปบวกใช้ความเขาใช้ความรวดเร็วน่าจะเบียดเข้าไปท้ายๆมาดูคู่ที่3ครับเพชรเจ้าพระยาสจ.เพียรอุทัย เจอกับตำนานไทยหรือเจ้าชาญเดช คู่นี้ใกล้เคียงกันเพชรเจ้าพระยานี่หนักแรง แต่ว่ากระดูกเป็นรอง ตำนานไทยในเขาเกมหลักเหลี่ยมดี หน้าเสือดีวันนี้ผมชอบที่ตำนานไทยหรือเจ้าชาญเดชเข้าแล้วอย่าลืมบอกตัวบางทุนนะครับมวยทุกวันนี้อันตราย มวยบางครั้งเนี่ยให้เครดิตมวยเดิน เดินไปรับแข้งรับอาวุธ หมดยกเป็นรองก็ชนะ บางวันเนี่ยเดินทำได้ ทำได้ดีเดินเดินอัดเดินชนตลอด5ยก หมดยกเป็นต่อกรรมการให้แพ้ มันอันตรายจริงครับ ความไม่แน่นอน ความไม่มีมาตรฐานของกรรมการอันตรายเข้าแล้วอย่าบอกตัว บางทุน กินสองข้างดีที่สุด ออกตัวสุขขังวัดดวงมรณังยังใช้ได้ตลอดนะครับ มาดูคู่เอกครับเพชรแสนคมส.สมหมาย ตัวนี้หนักแรงเข้าเกมโดยเฉพาะลูกศอกคมกริบวันนี้เจอกับอภิเดชประเภทนอกได้ในดีเข้าในแข็งแกร่งคู่นี้ผมชอบไปที่เพชรแสนคมผมมองว่าวันนี้ศอกเป็นทีเด็ดลุ้นน้ำนอกได้ ลุ้นพลิกเกมได้ครับผมชอบไปที่เพชรแสนคมส.สมหมายนะครับสรุปไม่รักไม่ชอบวันนี้คู่แรกชอบไปที่กำปั้นทอง คู่ที่2ชอบไปที่สีเพชรเล็กคู่ที่3ชอบไปที่ตำนานไทยและปิดท้ายรายการด้วยเพชรแสนคมลุ้นศอกขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ